สวัสดีครับพี่แนน วันนี้ตื่นมาวิ่งแต่เช้าเลยนะครับ ผมชื่อเต้อายุ 18 ทักทายพี่แนนสาวสวยอายุ 23 พี่สาวข้างบ้าน ที่มาวิ่งออกกำลังกายแต่เช้า เธอเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ข้างๆบ้านผม ได้ไม่ถึงเดือน แต่ก็น่าแปลกใจนะครับ ที่ผมกับเธอสนิทกันอย่างรวดเร็ว เพราะตอนเธอไปทำงานตอนเช้า มักจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียน ผมก็เลยชอบชวนเธอนั่งรถมอเตอร์ไซค์ของผม ไปลงที่หน้าปากซอย เพื่อที่เธอจะได้ต่อรถไฟฟ้าไปทำงาน ผมชอบเวลาที่เธอซ้อนมอเตอร์ไซค์ผมครับ เพราะเธอจะกอดผมแน่นมาก จนแก้มนุ่มๆของเธอมาชนกับหลังของผม ทำให้ใจของผมเต้นรัวไปหมดเลยครับ พี่ว่าช่วงเนี้ยพี่น้ำหนักขึ้น เลยมาวิ่งออกกำลังกายซะหน่อยอะเธอหันมาตอบผมหลังจากที่ผมทักทายเธอ ผมที่กำลังวิ่งตามหลังของเธอ ก็แอบมองหุ่นของเธอจากทางด้านหลัง เธอใส่เสื้อกล้ามแบบสปอร์ตกับกางเกงขาสั้น ทำให้เธอดูเซ็กซี่ขยี้ใจมากเลย ผมว่าพี่อะไม่ต้องออกกำลังกาย หุ่นของพี่ก็ดีอยู่แล้วนะครับ จริงเหรอเต้ พี่หุ่นดีจริงๆเหรอ จริงสิครับพี่ แล้วเต้ชอบไหมอ่ะ ชอบสิครับ ชอบจนผมอ่ะอยากจะเป็นคนพิเศษของพี่เลย จะได้คอยเอาใจพี่อะครับ บ้าจังเลยเต้นี่ จากนั้นเราสองคน ก็วิ่งไปได้สักพัก แล้วก็ไปนั่งพักเหนื่อยกัน ที่โต๊ะใต้โคนต้นไม้ใหญ่ พี่แนนกับผมนั่งใกล้กัน จนผมได้กลิ่นกายหอมกรุ่นของพี่แนน แถมตอนนี้พี่แนนน่ะยังมีเหงื่อชุ่มตัวไปหมด ทำให้ผมอะรู้สึกแปลกๆขึ้นมาจนหน้าแดง ตัวร้อนผ่าไปหมด เพราะเธอดูเซ็กซี่เหลือเกิน แล้วผมก็เขินเธอจนทำอะไรไม่ถูก นั่งหัวโดตัวแข็ง นี่เต้เป็นอะไรไปเหรอ อยู่ๆก็นั่งตัวเกร็งหัวโตแบบนี้อะอย่าบอกนะว่าเขินพี่อะก็ผมไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับผู้หญิงนี่ครับพี่ ผมอะเรียนโรงเรียนชายล้วน พอได้นั่งใกล้ๆกับพี่อะก็เลยเกิดอาการแบบนี้ครับ น่ารักจริงๆเลยนะเราอะแล้วเธอก็ยื่นมือบางมาดึงแก้มของผม เป็นจังหวะเดียวกันกับที่หนอนบนต้นไม้ มันหล่นมาใส่ตัวเธอ เธอก็ตกใจ กอดผมแน่น จนตัวเราสองคนแนบชิดกัน เต้ช่วยพี่ด้วย หนอนอีหยังอะตัวใหญ่จัง มันหล่นใส่พี่อะ จับมันออกไปทีพี่กลัว ก็ได้ครับพี่ จากนั้นผมก็ยื่นมือหนาของผม ไปจับหนอนที่ไต่อยู่บนต้นขาของเธอออก ผมถึงกับมือสั่นรอบกลืนน้ำลาย แล้วผมก็จับหนอนออกไปจากขาของเธอ และพี่แนนก็ค่อยๆผละ ตัวออกจากอ้อมอกของผม แล้วก็นองหน้าผม ด้วยสีหน้าที่แดงก่ำ คงเป็นเพราะเธอเขินที่ตกใจแล้วมากอดผม พี่ขอบใจเธอมากเลยนะ ที่เอาหนอนออกไปให้พี่อะ เอาเงี้ยเพื่อเป็นการตอบแทนเธอ พี่อะ จะเลี้ยงข้าวเย็นเธอนะ เย็นเนี้ยมาที่บ้านพี่นะ พี่จะเลี้ยงตอบแทนผมเหรอครับ มันจะดีเหรอครับพี่ ดีสิ แต่ผมเกรงใจพี่นะ ตกลงจะเอาไหมเต้ เอาสิครับ พี่แนนจะทำกับข้าวให้กินทั้งที ไม่เอาได้ไง แล้วเต้ชอบกินอะไรอ่ะ ผมชอบกินหอยครับ ฮะ อะไรนะ เต้ชอบกินหอยเหรอ ครับพี่ ผมชอบกินหอย ขอให้เป็นหอยอ่ะ ไม่ว่าหอยอะไร ตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะ ผมชอบกินหมดเลยล่ะครับ ดีเลยงั้นเย็นเนี้ย เดี๋ยวพี่อ่ะจะทำเมนูหอยให้เต้กินให้เต็มอิ่มเลยนะ จริงๆนะครับพี่ จริงสิ ผมดีใจจังเลยครับ ที่จะได้กินหอยที่พี่แนนทำให้ผมกิน เต้ ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ ตอนที่พี่ตกใจหนอน แล้วก็โดดกอดเต้อะ ไม่รู้มีอะไรแข็งๆของเต้อะมาโดนตัวพี่ด้วยอะ พี่โดนมันด้วยเหรอครับ โดนสิ โดนเต็มๆเลย แล้วผมก็หน้าแดงด้วยความอาย ค่อยๆหยิบกระติกน้ำลายลูกหมีน่ารักออกมา สงสัยพี่แนนน่ะจะโดนกระติกน้ำลายลูกหมีของผมอะครับ ผมชอบเอาไว้ดื่มตอนมาวิ่งออกกำลังกายอะครับ พอเธอเห็นกระติกน้ำของผม เธอก็ทำตาโต ไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าผู้ชายหุ่นล่ำบึกอย่างเต้อะจะใช้กระติกน้ำลายลูกหมีแบบนี้ พี่เห็นแล้วอดใจไม่ไหวแล้วอะ ขอลองจับมันเล่นดูหน่อยนะ แล้วเธอก็เอื้อมมือมาจับกระติกน้ำลายลูกหมีของผมเล่น แถมเธอยังขอดื่มมันอีกด้วย สดชื่นดีจังเลยนะ น้ำของเต้เนี่ย พี่ชอบจังเลย แล้วหลังจากนั้นเราสองคน ก็เดินกลับบ้านไป พอถึงตอนเย็นสัก6 โมง ผมก็รีบไปเคาะประตูบ้านของพี่แนน เพื่อมาตามสัญญาที่พี่แนนจะทำอาหารเลี้ยงผม และพี่แนนก็เปิดประตูออกมารับ มาไวจังเลยนะเต้ พี่ยังทำอาหารไม่ทันเสร็จเลย ไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวผมช่วยพี่ทำด้วย งั้นก็ได้จ้ะ เข้ามาสิ และพี่แนนก็พาผมเข้าไปในครัว วันนี้เธอใส่ชุดเดรสสีขาวกระโปรงสั้น น่ารักสดใสมากเลย พี่แนนจะทำเมนูหอยอะไรให้ผมกินเหรอครับ พี่จะทำหอยหวานย่างบาร์บีคิวให้กินนะ เห็นเต้บอกว่าชอบกินหอย อือหือ แค่ได้ยินชื่อ ผมก็อยากกินจนน้ำลายจะไหลแล้วครับพี่ อยากกินขนาดนั้นเลยเหรอเต้ งั้นมาช่วยพี่ล้างหอยก่อนสิ ได้สิครับ จากนั้นผมก็ช่วยพี่แนนล้างหอยจนสะอาด หอยอีหยังเนี่ยพี่แนน สดจังเลย พี่ไปซื้อมาจากเจ้าประจำในตลาดมหาชัยอ่ะ เนี่ยเพิ่งจะขึ้นจากเรือประมงเลยนะ แบบนี้คงจะหวานน่าดูเลยนะครับ แน่สิ หอยดีๆสดๆอ่ะ มันก็ต้องหวานอยู่แล้ว หลังจากนั้น ผมกับพี่แนนก็เอาหอยไปย่างบาร์บีคิวกิน หอยของพี่แนนเนี่ยหวานจังเลยอ่ะ รสชาติดีมากเลยครับ ชอบก็กินเยอะๆนะ จากนั้นผม ก็กินหอยหวานกับพี่แนนแล้วก็ดื่มไวน์กันไปด้วย สักพัก ผมกับพี่แนนก็เริ่มมึนจากฤทธิ์ของไวน์แดงที่เราดื่มกันเข้าไป มันทำให้ผมใจกล้ามองหน้าพี่แนน แล้วก็ส่งสายตาหวานเยิ้มออกไป พี่แนนครับ พี่แนนมีแฟนหรือยังครับ พี่เคยมีแล้ว แต่ตอนนี้ เลิกกันไปได้2-3 ปีแล้วแหละ ตั้งแต่นั้นน่ะ ลิ้นชักหัวใจของพี่อ่ะ พี่ก็ไม่เคยเปิดให้ผู้ชายคนไหนเข้ามาอีกเลย แล้วผมก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปจนหน้าของผมอยู่ชิดกับหน้าของพี่แนน แล้วถ้าผมจะขอเป็นผู้ชายที่เปิดลิ้นชักหัวใจของพี่อีกครั้งจะได้ไหมครับ เต้เอาจริงเหรอ เอาจริงสิครับ ผมชอบพี่ตั้งแต่วันแรกที่พี่ย้ายเข้ามาอยู่ข้างๆบ้านผมแล้ว ถ้าเต้เอาจริง งั้นพี่ก็ตกลงเพราะพี่ก็แอบชอบเต้เหมือนกัน รู้ไหมว่าพี่อ่ะ มักจะแอบมองเต้ผ่านกระจกห้องนอนของพี่อยู่บ่อยๆ จริงเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นผมกับพี่อ่ะมาเป็นแฟนกันนะครับ วันเนี้ยผมขอเปิดลิ้นชักหัวใจของพี่เลยนะครับ อยากเปิดก็เปิดสิ แต่มันคงจะเปิดยากหน่อยนะ เพราะมันไม่ได้เปิดมานานแล้ว หลังจากนั้นผมก็ค่อยๆเปิดลิ้นชักหัวใจของพี่แนน จนผมสามารถเปิดลิ้นชักหัวใจของพี่แนนได้ ด้วยการเอาใจเธอ แล้วผมก็ค้นใจของเธอ จนรู้ว่าเธอชอบอะไรแบบไหน เต้นี่ ค้นลิ้นชักของพี่เก่งจังเลยนะ ค้นทุกซอกทุกมุมของหัวใจของพี่เลย และคืนนั้น ผมกับพี่แนน ก็ได้มีความสุขด้วยกันทั้งคืน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ <laughs>